สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนึ่งเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหนึ่งนะคะก็จะพาคุณลูกค้านะคะไปชมกับรถอีซูซุนะคะ ตัว Highlander เกรดท็อปสุดของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าเขามีออปชั่นอะไรบ้างในรุ่นนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือเจ้าตัว Isuzu Spec Cab Highlander เกรด ZP นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาเป็นรุ่นท็อปสุดของตัว Spec Cab Highlander นะคะ นี่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.9 นะคะ เป็นเกียร์ออโตเมติกนะคะสำหรับเกรด ZP เขาจะมีทั้งเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี แล้วก็ 3,000 ซีซีนะคะ ในส่วนของเครื่อง 1.9 เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้สำหรับคันนี้ที่1พามาชมเนี่ยเป็นเกียร์ออโตเมติกนะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ 3,000 เนี่ยก็จะมีให้เฉพาะตัวเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาไม่มีนะคะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ราคาของเขานะคะสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้นะคะอยู่ที่ 883,000 บาทสีขาวนะคะ มีให้คุณลูกค้าเลือกถึง 5 สีนะคะ ก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีส้ม แล้วก็สีดำนะคะ ในส่วนของราคารถก็เพิ่มเติม 7,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 848,000 บาทนะคะ ก็มีให้เลือก 5 สีเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปชมด้านหน้าของตัวรถเขานะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแบบ LED projector นะคะ ที่มีไฟ daylight ไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ แล้วก็ยังช่วยลดอุบัติเหตุให้เราได้อีกด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ดวงสีส้มๆนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านล่างนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ รุ่นนี้ค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมขนาดใหญ่ 2 ชั้นนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะของเราชาวอีซูซุนะคะ โลโก้อีซูซุนั่นเองค่ะ นี่นะคะดูทางด้านหน้าของเขานะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ดุดันสไตล์รถอีซูซุของเรานั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของล้อกันนะคะ ล้อของเขานะคะจะเป็นยางบริดจสโตนนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายแบบ two-tone นะคะ อันนี้คือลายของตัวล้อแม็กของเขานะคะ แล้วก็จะมีนะคะสัญลักษณ์ Highlander อยู่ทางด้านข้างของตัวรถนะคะ นี่ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นฐานสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างค่ะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ นี่ค่ะ มาชมด้านข้างกันนะคะ ออกแบบให้มีความสวยงามนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของความลู่ลมทำให้รถของเราเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะเป็นวัสดุแบบโครเมียมนะคะ ให้ความหรูหราสวยงามจับได้กระชับมือนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จุดเด่นของเจ้าตัว Highlander เขานะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างนะคะ ที่แตกต่างกันกับตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีบันไดข้างให้เราเหยียบขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะคะ โอเคค่ะ มาชมในส่วนของด้านท้ายนะคะ สำหรับไฟท้ายของตัวรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมี ตัวบันได ตัวกันชนท้ายนะคะ ที่เป็นการออกแบบมานะคะ ให้เรานะคะขึ้นแบบ2สเต็ปนะคะ ขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมือจับด้านท้ายนะคะ ที่เป็นวัสดุโครเมียมนะคะ จับได้กระชับมือแล้วก็มีตัวกล้องนะคะ แบบ built-in ให้ความสวยงามนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราถอยจอดด้วยนะคะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของเกรดรุ่นตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัว สติกเกอร์ <laughs> ตัวโลโก้นะคะ ตัว ZP นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเกรดตัวอื่นนะคะ อยากเป็นเกรด ZP ก็ซื้อติดเพิ่มเติมได้นะคะ ติดต่อห้องอะไหล่ได้หรือว่าทักหนึ่งมาได้นะคะ ถ้าอยากจะซื้อนะคะ โอเคค่ะ เราก็ดูรอบๆคันไปแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของช่วงล่างนะคะ สำหรับช่วงล่างด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบอิสระปีกนก2ชั้นนะคะ คอยสปริงนะคะ เสริมด้วยตัว โชคอัพแก๊สนะคะ เหล็กกันโคลงค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้เรานะคะสามารถขับขี่นะคะ ได้อย่างมีความนุ่มนวลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปดูค่ะ ด้านหลังของเขานะคะก็จะเป็นแหนบค่ะ ตัวนี้นะคะออกแบบแหนบมาให้เป็นแบบยาวพิเศษนะคะ ซึ่งก็คือเป็นแหนบเหนือเพลานะคะ พร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะคะทำให้เราเนี่ยรองรับการบรรทุกสินค้าได้เยอะนะคะ แล้วก็ยังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่อีกด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นตัว ยางอะไหล่นะคะ ซึ่งเป็นล้อเหล็กขอบ 18 นั่นเองค่ะ ก็มีให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ และสำหรับกุญแจของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบกุญแจอัจฉริยะค่ะ Isuzu Genius Entry นะคะ ซึ่งถ้าคุณลูกค้าเห็นกุญแจแบบนี้แล้วนะคะ ระบบการกดภายในนะคะ ก็จะเป็นแบบ Push Start นั่นก็คือการกด Start นั่นเองค่ะ เวลาที่จะเปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ค่ะ ที่ประตูนะคะ สามารถที่จะใช้กับตัวรีโมทก็ได้นะคะ แล้วก็ที่ประตูก็ได้นะคะ อันนี้จะใช้ที่รีโมทให้ดูนะคะ ตัวนี้ ล็อกรถนะคะ ไฟกระพริบ1ครั้งค่ะ ปลดล็อกนะคะ ไฟกระพริบ2ครั้งนะคะ ถ้าจะใช้กับตัวรถนะคะ ก็ กุญแจอยู่กับเรานะคะ ในระยะ 80 เซนติเมตรค่ะ กดที่ตัวเซ็นเซอร์นะคะ 1 ครั้งนะคะ ก็แปลว่าล็อกรถนะคะ กดครั้งที่2ก็ปลดล็อกนะคะ ใช้เหมือนกันกับตัวกุญแจเลยค่ะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของตัวภายในของรถเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคปเปิดได้นะคะ ออกแบบมานะคะ สามารถที่จะเปิดแคปได้ถึง 90 องศานะคะทำให้เราเนี่ยขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกง่ายดายนะคะ เวลาที่เรานั่งนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งให้คุณลูกค้านะคะ อันนี้รถเพิ่งลงมานะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ก็จะมีตัวปรับกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกด้านข้างก็พับไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ วัสดุต่างๆก็หุ้มหนังอย่างดีเลยนะคะ สำหรับเบาะที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังเดินด้ายสีขาวนะคะ สำหรับตัวเบาะก็ออกแบบมาให้สามารถที่จะนั่งได้อย่างสะดวกสบายทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ โอบกระชับสรีระของเราได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ก็มีมาให้ครบครันนะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นตัว Cruise Control นะคะ ตัวที่เราเอาไว้ล็อกความเร็วนะคะ เวลาที่เราขับขี่นะคะ ลดอาการเมื่อยเท้าได้นะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันนะคะ ตัวควบคุมเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ก็ไม่ต้องละสายตาในขณะที่เราขับขี่นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับตัวชุดเครื่องเล่นนะคะ ก็มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด 9 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผนที่นำทางมาด้วยนะคะ ในตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวแอร์ค่ะ เป็นแอร์นะคะ เป็นแบบสามารถที่จะแยกปรับอุณหภูมิได้นะคะ ถ้า คนนึงอยากได้อุณหภูมิที่ ไม่เย็นมากนะคะ คนนึงอยากได้เย็นมากๆเลย ก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิลงได้นะคะ แยกอิสระได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้ที่หนึ่งบอกไปนะคะว่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ซึ่งนะคะสามารถที่จะเล่นแบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฟังก์ชันหน้าจอนะคะ ก็สีสันสดใสค่ะ สามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ที่หน้าจอด้วยนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะ เบาะที่นั่งของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะคะ8 ทิศทางเลยนะคะ ชุดเครื่องมือแม่แรงนะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะนะคะ เดี๋ยวตอนที่คุณลูกค้าเอารถไปใช้เนี่ย เราก็จะติดตั้งเบาะแคปให้คุณลูกค้าสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนของเขานะคะ ก็จะมีลำโพงนะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ ไฟส่องแผนที่ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ตัวบังแดดนะคะ นี่ค่ะ สำหรับปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดฝาถังเติมน้ำมันนั่นเองนะคะ จะเปิดทางด้านนี้นะคะ คุณลูกค้า และรถของเรานะคะยังสามารถที่จะปรับระดับไฟนะคะ ได้ถึง 4 ระดับนะคะ ปรับไฟหน้านะคะ เวลาที่เราบรรทุกของนะคะ แล้วก็ทางด้านหน้าของเราเนี่ยมันเชิดเพื่อไม่ให้ไปแยงตากับสายตาของรถคันที่สวนทางมานะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถที่จะปรับไฟตรงนี้ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เขายังมีระบบควบคุมการทรงตัวนะคะ ระบบควบคุม ล้อหมุนฟรีนะคะ ขึ้นทางลาดชัน ลงทางลาดชันก็คือในเกรด ZP ของเราเนี่ยมีมาพร้อมนะคะ และก็ตัวนี้นะคะสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเป็น ระบบนะคะดับในส่วนของดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะคะ เวลาที่เราไปติดไฟแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ย ช่วยให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ลดมลพิษด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีเฉพาะรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นตัวเกียร์ธรรมดาจะไม่มีนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถทุกรุ่นของ Isuzu นะคะ ก็จะมีตัวกรองนะคะ PM 2.5 มาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ฟังก์ชันต่างๆของเขานะคะ ถ้าคุณลูกค้ากำลังมองหารถที่มีความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะคะ นั่งก็ได้นะคะ แล้วก็บรรทุกก็ดีนะคะ เพราะว่านะคะสามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ การออกแบบกระบะของเขามานะ การออกแบบกระบะของเขานะคะ ก็ ใหญ่แล้วก็ยาวนะคะ สามารถที่จะขนได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถที่ 1 พาไปชมนะคะ เจ้าตัว Spec Cab Highlander เกรด ZP นะคะ ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่ารถรุ่นนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 45,000 บาทนะคะ ก็เป็นเจ้าของรถ Isuzu ได้ง่ายๆแล้วนะคะ สามารถที่จะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำไร่ทำนานะคะ ค้าขายค่ะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ก็สามารถออกรถ Isuzu กับเราได้นะคะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะที่อยากจะออกรถ Isuzu นะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0827505701 นะคะ add ไลน์นะคะก็เป็น เบอร์โทรของหนึ่งนี่แหละค่ะ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ก่อนนะคะ หรือว่าอยากที่จะเข้ามาเห็นรถนะคะ ตัวจริงๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาหาหนึ่งได้นะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ ติดอยู่ที่โรบินสันนะคะ หาง่ายๆค่ะ คุณลูกค้าเข้ามานะคะ หรือว่าถ้าจะเข้ามาสามารถที่จะโทรบอกหนึ่งได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะได้อยู่ดูแลอยู่บริการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ มือใหม่หัดรีวิวนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะสำหรับวันต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวหนึ่งก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้หนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ